นี่ก็เป็นเจ้านี่ก็หลายพี่น้อง คอล้วนๆพี่น้อง เทจากลงมา ปลารสพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพอกับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆอยู่ตลาดสดพิกัดอยู่ตลาดสด ช่องจอมหลังโลตัสพี่น้อง มาเบิ่งตลาดสดตลาดปลาตลาดขายของสดพี่น้องเป็นตลาดปลาตลาด ของปลาของสด หลังโลตัสเด้อพี่น้องเด้อมีทุกมือ นี่ก็เป็นหกโมง สิบห้านาทีพี่น้อง กำลัง ขนกันเข้ามาพี่น้อง พี่น้องพ่อค้าคนไทยกำลัง มาเฮือนครับรอเฮือนครับคนเต็มอยู่คนพี่น้องไปติดตามมึงว่ามีอย่างไงมาพี่น้องปัง ปลา ปลาขาวพี่น้อง ขาวกุ้ง เต็มรถเลยพี่น้อง
ข้างบนคนได้เยอะ
มันย่อยขนลงมาพี่น้อง
ฮะ
เป็นกุ้งข้างในเด้อพี่น้องเด้อ
เออไปปลาจอม
ไปเห็ดประจอมเมื่อขอทา
คน
เทจากลงมา ปลารสพี่น้อง ปลารสใส่จิ้วเนาะ โอ้ยปลาบูมีแต่ปลาบูเลยพี่น้อง
โอ้ยมาตัวเป็นๆแม่หมวยนี่อะไรยังบ่ อะไรเยี่ยง
คอล้วนๆพี่น้อง
ฮะ hỏi chết chi hỏi ba chiên hay đó cả mà cái đống thế này มาหันดีกลัวเอาได้แล้ว
ปลาคอโลห้าสิบบาทพี่น้อง ขั้นเลือกได้ตีหยุมดิกัน <laughs> ปลาละเออปลาหน้าเขากำลังออกแล้วเนาะ มันมันเหมือนนี่ที่เป็นหมักหอยพี่น้อง หมักหอย
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทอาจจะมาใส่อาจมามาเห็นหอยใช่ไหม
สองโลพี่น้อง เนี้ยง สองโล เอาไปตากแดด
ตัวอะไรนี่
คนสวย ทางพุ่นก็ เริ่มมาแล้วพี่น้องทางพุ่น เป็นกุ้งเป็นหอย ได้ไหมสองโล
เกินสองขีด
เหรอสองโลคัน
สองโลจ้ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องมาวันซื้อสองโลแล้วเด้อ
โอ้หมูโลเท่าไหร่เนี่ย
สองโลพี่น้อง มาทางพี่กัน ไปเบียร์ตากแดดไหมป๋า นี่ก็เป็นตัวใหญ่พี่น้องเป็นไอ้แมงกีซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ แมงกีซ้อน แมงกีซ้อนแมงกีซ้อน ผู้ใดอยากรู้ราคาแวะมาถามเองนะครับแม่ค้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวบรรณ์ ถามไปบางมือมันก็แพงบางมือมันก็ถูกพี่น้อง แวะมาถามเอา ราคากับแม่ค้าเพิ่นต่อรองเพิ่นโดยตรงเลย ก็เป็นปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อนเดี๋ยวนี้แมงอีซ้อนมาหลายพี่น้องปลาลด มันก็ถือได้สองโลแล้วพี่น้องมื้อนี้ ได้ปลาคอสองโล โอ้ปลาลดตัวนี้จัมโบ้พี่น้อง ใหญ่ นี่ครับ เจ้านี่ก็หลายพี่น้อง
មានថងដាក់ខាងគាត់ បងទៅទិញថងតិចមកបងទៅយកថងតិចមក យកថងលេខដប់ប្រាំបី
การซื้อมื้อนี้ก็คือคักคือเก่าเลยพี่นะ ซื้อไปไอ้ ตากแดด อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อตลาดสดช่องจอมตลาด ของสด ตลาดปลาลดตลาดปลาเสี่ยม หลังโลตัส ช่องจอมพี่น้อง มีทุกมือพี่น้องเริ่มหกโมงเช้า ฮอดสามโมงสวยๆมาจักหน่อยก็บ่มีของแล้วพี่น้อง คนเอาไปมักไปแช่ไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เลือกปลาลดปลาปลากดปลา เสี่ยม กุ้ง มีหลายอย่างพี่น้องเหมาะสำหรับผู้มาค้ามาขาย ราคาแต่ละมือแตกต่างกันพี่น้อง บางมือก็แพงบางมือก็ถูกมื้อนี้ปลาลดร้อยยี่พี่น้องปลาลดหน่อย ปลาลดจิ๋วร้อยยี่ เริ่มเลย มื้อนี้แม่ค้าเพิ่นก็บ่ค่อยมาหลายปานใดหรอกพี่น้อง มันมีวิธีซื้อกุ้งพี่น้องถ้าน้ำมันหงก็แท่ง ไม่แท่งออก น้ำมันสิไหล ปลารสปลารสกุ้ง ปลารส ปลากด มันกองหอยพี่น้อง ล่างหอย ล่างหอยขายพูนรถคันผลก็มีแต่หอยพี่น้องมีหอยมีปลาคอ ทางพุ่นคนก็ไปบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ่นนี่ คนไทยจังซี่เพิ่นก็ไปไกลไปเรดอุดมไปนะ เบิ่งว่า ไปสั่งมึงมันสิได้บ่ อืม แต่มันบ่สดเด้เนาะ
บ่ จักคืนแล้วดอกนี่ เบิ่งดีเบิ่งเต็ม
อืม หอย ไปพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อตลาดช่องจอมเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์นะ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เบามาอย่าง